ครับคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมพีเดมนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า เป็นเนี่ยเกมเนี้ย Pokemon อันเออไม่รู้อะครับ วันนี้ผมจะมาลองเล่นก่อน นะครับ มันจะคล้ายๆ อาร์ โอ วี นะ เท่าที่ผมเคยดู อาจจะได้ยินเสียงรบกวนหน่อยนะครับ ผมอยู่ทีมสีส้มนะครับตอนนี้ มันจะมีหลายทีม ตัวที่ผมจะเลือกเป็นตัวนี้นะครับ เพราะตัวนี้ผมถนัดสุดละ มันโหดนะครับ ผมไม่รู้นะคะว่าเพื่อนจะเลือกอะไร เนี่ยเอออาจจะเก่งก็ได้นะแต่ผมไม่รู้นะ มีคนใช้ปิกาจูด้วย ปิกาจูโหดเหรอครับเนี่ย ผมเคยใช้อยู่นะครับ มันระยะไกลนะ Let's go แล้วก็รอโหลดเกมไปเนาะ รอเข้าเกม ถ้าได้ยินเสียงรบกวนขออภัย เด้อ ขออภัยไว้ณที่ดีด้วย ผมเล่นเกมนี้ไปสักพักแล้วนะ ผมรู้สึกว่ามันสนุกมาก ผมอยากได้ลูก ผมอยากได้ไอทีทีมาใช้ ผมอยากได้นินจา กบนินจาทุกคนอยากได้มาก
Ready, go!
ตอนนี้ระยะกว้างมาก เนี่ยไม่รู้ ไม่น่าใช่นะหรือว่าใช่ ไม่รู้ ไม่ได้ดูนานแล้ว นะครับถ้าได้ยินเสียงอะไรรบกวนขออภัย เหมือนเดิมนะ พอดีอันนั้นนะคะที่บ้านเพื่อนอันนั้นอยู่ถ้าได้ยินเสียงรบกวนขออภัยพอดีตอนนี้นะคะผม อันนั้นขึ้น กินข้าวเสร็จก็ แป๊บนึงเดี๋ยวมาห้ามนี้ไป แป๊บนะครับ นี่นะครับมาแล้วทุกคน คราวนี้ผมจะไปเก็บแล้วนะผมจะเก็บเป็นแต้มนะครับเอาไว้เพิ่มตัวละคร ก็โดนลาดนะ ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่จะเลือกลิชาดอนกันนะ เพราะว่าผมคิดว่ามันก็โหดนะครับ เรียบร้อยก็ได้ร่างสองมันไม่โหดนะครับ แต่ร่างที่โหดที่สุดคือร่างสามผมบอกเลยโหดแบบระดับประเทศ จะตายแล้วคุณผู้ชม แต่สีเหลืองแล้วเนี่ย อ่าโดนลอบสังหาร โดนลอบสังหาร โอเคตรงนั้นมีสงคราม เราจะไปที่สงครามกันนะครับ นั่นไง เรียบร้อยผมตาย ถ้าได้ยินเสียงขออภัยเกมนี้ผมจะเน้น live stream ผมจะ live stream ในแอป ชื่อก็มีไลฟ์ คุณถูกมีไล ถ้าเล่นขาเข้าไปด้วย เกมนี้มันเหมาะสำหรับไว้ stream เนาะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ถ้าเราล่างสามนั่นแหละครับ นูบเลยนะครับ แบบนูบเลย ผมจะไปเน้นตีมอนก่อนนะ ผมรออีโว ผมยังไม่เห็นกบผมเลย ถ้าผมอีโวตัวละครได้ ผม ผมก็คงอันนั้นอ่ะ ง่ายๆ easy เล่นง่ายๆเลย
You're on fire!
โอ้มาแล้ว โอ้ ไม่ทุกคน ผมรอ skill หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่มันยังไม่ปลดล็อกอะ ไปตรงนี้เลย ทำไม skill หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไม่มาอีก ผมไม่เข้าใจว่าทำไม เราจะไปตรงที่มันมีมอนนะครับ ตรงนี้ มีมอนบอกสาม อ่ามาแล้ว มาแล้วทุกคน skill นี้ผมจะไปหาตรงที่มันมีคนอยู่ ก็คือตรงนี้ เขากำลังสู้กันอยู่เลย ผมจะรีบไปนะครับ อ่า ทำไมผมแพ้ อ๋อ skill ulti ยังไม่ได้ใช้ ผมบอกเลยว่า skill ulti นี่มันแรงมากๆ แรงระดับที่นะครับเยอะระดับที่พระเจ้าเลย ผมพูดจริงๆ แพ้ โนโม พอผมเห็นปิกาจูผมก็รู้สึกอยากเล่นปิกาจูมาเลยนะ ระยะมันกว้างนะครับ กว้างมากๆ อีกยี่สิบเก้าวิ เรามารอตรงนี้เลยดีกว่า ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ โอมาลมแบบนี้ก็สู้ไม่ได้นะ ลุมกันแบบนี้สู้ไม่ได้นะ
The final stretch.
เปิดแล้ว
You're on fire!
ฝั่งเราต้องได้ ฝั่งเราได้ไหม โอเค ฝั่งเราได้นะนี่ เย่ เย่
What a goal!
ฮ่าฮ่า
What a goal!
โอ้โห ผม ผมเพิ่งเห็นเวลานะเนี่ย มันเร็วมากเลย
You're on fire!
อืม เดี๋ยวพอผมมานั้นเดี๋ยวผมก็ไปเล่นต่อแล้วทุกคน เกมนี้ผมคิดว่าสนุกมาก
Five, four, three, two, one.
แต่ผมคิดว่าเราชนะ ผมชนะแน่นอนหนึ่งพันล้านเปอร์เซ็นต์ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่านี่ เราแพ้ ใช่ไหม <laughs> ฮ่าฮ่า ฮะ ผมชนะเหรอ เฮ้ย ผมชนะทุกคน ตกใจหมดเลยตอนนั้นน่ะ นึกว่าไม่ชนะนะ เย่ victory ชนะ ผมเล่นแค่ตาหนึ่งพอนะ ตาเดียวพอวันนี้ เดี๋ยวผมจะไปไลฟ์อีกทีตอน อยู่ live stream ที่แอปเออออมเล็ตนะครับ เดี๋ยวผมจะไป live stream นะ ฮะ อะไร อ๋อ อันนี้ผมจำได้มันเป็นที่ฮิวอยู่นะ ผมจำได้ใน Minecraft มันเป็นที่ฮิว เกิดมาก็รับของฟรีก่อน ชนะสามสิบสองครั้งน่าจะได้ตัวนี้นะ มันมีหมดขี่ไหม ถ้าไม่มีก็ ของฟรีรับให้หมด คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย เดี๋ยวยังมีเมีย ด้วยโพชั่นนี้จะเพิ่มเลือด คลิปนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม อยากให้มาอัดอีกก็บ๊ายบาย ไว้เจอกันจ้า